สวัสดีค่ะ เลขฮานอยวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก่อนอื่นก็มาดูผลของเมื่อวานก่อนนะคะ เมื่อวาน พิเศษ สี่สี่สองศูนย์ศูนย์ นะคะ สี่สี่สองศูนย์ศูนย์ ก็ได้ ชุดกัน ศูนย์ศูนย์ นะคะ ปกติ หนึ่งหนึ่งเก้า หนึ่งเก้า ก็ไม่มานะคะ มีพิเศษก็ได้ศูนย์ศูนย์ ปกติไม่มา วี ไอ พี สี่หกสามสองเจ็ด ก็ได้ ชุดรองหกสามนะคะ แล้วก็สองเจ็ดนะคะ ในชุดเด่นได้สองเจ็ด ก็มาทั้งหมด สามครั้งนะคะ ส่วนฉันฟันห้า ห้าก็ไม่มานะคะ มาเฉพาะศูนย์นะคะ ศูนย์ศูนย์ มาเฉพาะศูนย์ สำหรับวันนี้ดิฉันตามห้าอีกวัน นะคะ ดิฉันขอตามห้า เพราะว่าดิฉันมั่นใจมากสำหรับห้าในวันนี้ เมื่อวานดิฉัน ให้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ วันนี้ดิฉันจะให้เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะเขาไม่มาสี่วันแล้วนะคะ ห้านี่ไม่มาสี่วันแล้วนะคะ เขาอาจจะมาหลักไหนก็ได้นะคะ อาจจะมาหลักร้อยก็ได้ แต่ว่าวันนี้ในวันนี้น่าจะมานะคะ น่าจะมาเพราะไม่มานานแล้วนะคะ ก็ ในชุดวัดใจดิฉันก็ให้ มีหนึ่งสองแต้มสองสองแต้มนะคะ พิเศษ ฟันที่หนึ่งนะคะ ก็อาจจะเป็นห้าหนึ่งนะคะ อาจจะเป็นตัวนี้ ห้าหนึ่งนะคะ ห้าสอง ค่ะห้าหนึ่งห้าสอง ห้าสอง หนึ่งสอง สามหนึ่งสองหนึ่งสามสองสามอันนี้ดิฉันวัดใจนะคะ วัดใจ ก็จะเป็นห้าหนึ่งห้าสอง ห้าสาม นะคะ ห้าหนึ่งห้าสองห้าสาม เพราะเด่นที่หนึ่งสองสามนะคะ ห้าหนึ่งห้าสองห้าสาม ก็เม็ดเดียวให้หนึ่งสองนะคะ เม็ดเดียวให้หนึ่งสองก็จะเป็น ก็จะเป็นห้าหนึ่งสอง แล้วก็ห้าหนึ่งสาม สีก็หมดแล้ว ห้าหนึ่งสองห้าหนึ่งสามนะคะให้ ห้าหนึ่งสองห้าหนึ่งสามแล้วก็ ห้าสองสามตัวนี้นะคะ แล้วก็หนึ่งสองสาม ให้ตัวนี้ หนึ่งสามหนึ่ง นี่ค่ะตัวนี้เด่นที่หนึ่งตัวนี้เด่นที่หนึ่งกับสามนะคะหนึ่งสามหนึ่งแล้วก็หนึ่งสองสาม ห้าหนึ่งสองห้าหนึ่งสาม ห้าหนึ่งสองห้าหนึ่งสามห้าสองสาม อันนี้เน้นให้ ส่วนแปดนี้กันนะคะกันกันบนห้ากับแปดนะคะ ก็จะเป็นแปดหนึ่งสาม จ้ะ แปดหนึ่งสามตัวนี้แปดหนึ่งเก้าหนึ่งเก้า แปดหนึ่งเก้า แปดสามเก้านะคะ ตัวนี้ห้าห้าหนึ่ง ห้าหนึ่งตัวนี้ ใช้สีแดงใช้สีชมพู ค่ะ แปดนี้เอามากันบนนะคะสองสองนี่เป็นวัดใจนะคะ สองสองวัดใจ แปดสองสอง แปดสองสาม สองสามนี่ก็เป็นวัดใจ นะคะแปดสองสาม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ให้สนับสนุนการพนันทุกชนิด ใช้เพื่อความบันเทิงเท่านั้น สวัสดีค่ะ